สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องข่อยสุผู้สุคนของผม พ้อกับผมบ่าวอำ พงศธร พันหล้อผมมาพี่น้อง ข้าวก่ำอันที่ผมลงให้เบิ่งให้พี่น้อง ข้าวจ้าวก่ำกับผัดเปรี้ยวหวาน ขอได้เอาบักพริกผงโห้ยกับน้ำปลาโห้ยหน่อยมา ลุยตัว อ่อนดีดีตัวเลยพี่น้อง อ่อนดี มันแข็งแห้งนะ ไม่ออกไปก็ต้องข้าวกล้อง คล้ายๆ กับข้าวกล้องเลย เป็นข้าวใหม่พี่น้อง ข้าวเจ้าใหม่ ขาดแต่น้ำสด มาพี่น้องมาหิว ไปหาหญ้า พริกผง เริ่มมากินข้าวกล้องพี่น้อง ครับ เริ่มเผ็ดบักพริกผงแล้ว ต้องหย่อนแจงนะเด้อพี่น้อง ผมจะมาสืบแต่ง
อ้ำ ทางอยู่ไส
ฟัง
อันเรื่องนี้เปียอยู่ติ
ฟังนี่ก็ได้ครับ ฟังง่ายก็ได้ เดี๋ยวไปทางไหนเที่ยวไปหลายครับ
จะไป
เอาไปตอนพี่น้อง
อืม
เอานี่คือบ่ไปแกงนี่ไหมโอ้โลได้ไปยังนี่
แกเจ้าสิมาเอาครับ
โอ้โห
มาใส่
เก่งเครื่องโล
เครื่องบ่
ครับ
อันนี้
10 โล 9 โล 5
สั่งเบิ่งกันตัวมันได้จัก เอาเข่งนี้ลงมาเอาเข่งนี้สั่งมันได้จัก 10 โลเนาะ
โอ้ยบ่เห็นจักเทื่อเนาะ
บ่เห็นแล้วลูกเอ้ย
โลกงามคือเก่า
คือเก่าเพิ่นเพิ่นอยู่
เพิ่นอยู่คือเก่าแม่
บ่เฒ่าจักเทื่อ
นี่9 โล 5อันนั้นเท่าไหร่ครับนั่น
อันนั้น6 โลหรือห้าเสียนเอานี่จะกันไหมบ่
กับ
9 โล 5 6 โล
ร่วมเลยเนาะ
9 โล 5 6 โลก็เป็น
5 โล 5
15 โล 5
ที่ไหนนะ
ไล่ไปตามนั่นก็ได้ล่ะ
ไม่ตามกิโลหรอติ
เพิ่นว่าโลจักบาทหั่นน่ะ
อัน10 โลอันนั้น
150
150
10 โล 150
เออ
เขาเรียกว่าที่เหลือตืมเนาะ
มันก็เลยสิเป็นโลละ75 บาทบ่มัน10 โล 150มันบ่
เป็นโล150
นี่นี่หก
10 โลมันก็ได้ก็150
อืม
อันนี้เท่าไหร่ก็ว่าหั่น9 โลบ่
9 โล
9 โลครึ่ง
9 โล 5
หักแล้ว9 โล 5
9 โลครึ่งกับ6 โล
6 โล
เป็น15 โล 5
15 โลครึ่ง15 โลครึ่งครึ่งนั่นก็
10 โลก็ 150
เออ
225 บาท
ไปนั่นก็แม่น
5 โลเอาหาขีดมันตื้มไปเลย
เอาถุงเอาแม่ถุงใหญ่มาใส่
เอาอีกถุงนึงเดี๋ยวน้องมาใส่
เอาไปกอกพุ่นก็ได้พุ่นพุ่นจงไปใส่ถุงพุ่นก็ได้ บ่ได้ไปหาลำทางใดติ
ไปของผมมาเลยแต่ว่าเสียอยู่เนี่ย
<laughs>
เสียเราแดง
โอ้ อ้ายเราเป็นหมอลำ มาซื้อบักแตงไปต้อนพี่ต้อนน้องครับ เครื่องอยู่เฟืดเด้อพี่น้อง <laughs> เขาแล้วเขาไปซื้อน้ำมัน น้ำมันก็มาเตรียมของ ตัดหญ้า คอกควายก็เมี้ยนแล้วแล้ว
ไปดูกันเล่นเอาไปยามพี่น้องอยู่อีสานก่อน อยู่บ้านเพิ่น ลูกชายไปเรียกไปดิ
อื้อหือ
ครับให้มันไปเบิ่งวีซ่าหน้ากินมันดูลองมันสิกินจังได
เกือบบ่หมด
มันจะสิเป็นหมู่หรือเป็นตา
บ่ได้ไปหาปลาติ
สิไปอีกพุ่นละ3-4 มื้อให้ว่างแล้วหนีจาก
ว่างล่ำแล้ว
อืม
ลำก่อน
ตรงนี้งานเขาหลายอยู่นะคะ
งานเนี่ยทางแน่อยู่ช่วงนี้มันบ่ได้ไปไกล โอ้ยดีแท้
อิ่มหลักไปหน่องเต็มทั้งเอียดๆเลย ครับ สำหรับกินเหนียวไว้สำเนียงผม ข้าวเจ้าดำครับหอมๆครับ อ่อนๆ กับ ผัดเปรี้ยวหวานนะครับ โอ้เต็มถังนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจผมบ่ำพุ่งน้ำไปรอให้คลิปต่อไปกับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่ผมสวัสดีครับ แซ่บๆเพื่อเก่าแหละครับพี่น้อง